สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่อง จริงจังกับเรื่องแดกก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปกินไปแดกกันจนตัวแตก กับของอร่อยๆนะครับหนักพุงสบายกระเป๋า สำหรับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาที่ ถนน ศาลาธรรมสพนะครับก็อยู่ที่จังหวัด นนทบุรีนะครับเพื่อนๆก็เป็นถนนนะครับที่ตัดมาจาก พุทธมณฑล สายสามนะครับสามารถไปทะลุออกศาลายาได้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ถนนศาลาธรรมสพซอยสามสิบเอ็ดนะครับเลยซอยสามสิบเอ็ดมานิดนึงครับเพื่อนๆเราจะเจอกับร้านนี้เลยครับ เป็นข้าวแกงแบบบ้านๆส่วนใหญ่ผมจะทำแนวนี้แหละครับเพื่อนๆเป็นร้านแบบบ้านๆนะครับที่เป็นขวัญใจมหาชนนะครับคนในละแวกนั้นนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ติดกับร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับจะเจอกับร้านนี้เลยนะครับข้าวแกงหัวเรือ ออกแนวสไตล์แบบชาวใต้นะครับเพื่อนๆ บายโกในนะครับเพื่อนๆอาหารตามสั่งก็มีนะครับ ร้านนี้อยู่ริมถนนเลยครับเพื่อนๆเนี่ยครับ เลยซอยสามสิบเอ็ดมานิดนึงนะครับเพื่อนๆเราจะเจอกับร้านนี้เลยข้าวแกงหัวเรือบายโกในนะครับ นี่ครับเพื่อนๆร้านนี้ขายตั้งแต่เช้านะครับแปดโมงพร้อมขาย เป็นเมนูอาหารข้าวแกงชาวใต้นะครับนี่ครับโกในแกจะนั่งอยู่ด้านหน้าร้านประจำนะครับแกทำกับข้าวตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับแกทำเสร็จนะครับ ก็จะเป็นฝ่าย ภรรยาแกนะครับเป็นคนขายนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ส่วนใหญ่นะครับข้าวแกงนะครับที่เป็นคนทำแบบ สไตล์ผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่จะอร่อยแบบ ขี้เมาขี้เมานะครับเพื่อนๆคือแบบจะรสชาติแบบ รสจัดๆรสเข้มข้นหนักเครื่อง แล้วก็วัตถุดิบดีๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับและร้านนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆราดข้าวสองอย่างสี่สิบบาท ทั้งถูกทั้งอร่อย เมนูพิเศษนะครับบางวันก็จะมีข้าวหมูทอดนะครับหมูทอดขมิ้นสไตล์แบบชาวใต้นะครับ แล้วก็ยังมีปลาทอดปลากรอบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาตะเพียนปลาดุก
มีแต่ถั่วใหญ่เลย
แล้วยังมีปลากระพงนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นซุปนะครับเพื่อนๆซุป ซี่โครงหมูนะครับ ตุ๋นยาจีนนะครับถ้วยละสี่สิบบาทเท่านั้นครับเพื่อนๆ ถ้วยใหญ่มาก ก็สั่งมาหนึ่งถ้วยนะครับแล้วก็นี่ครับน้ำพริกผัก แกล้มผักสดต่างๆนะครับ สามารถตักฟรีได้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็จะมีกระเจี๊ยบ แตงกวาถั่วฝักยาวนะครับบางวันก็จะมีใบ ผักต่างๆนะครับที่เป็นแบบสไตล์ชาวใต้นะครับไม่ว่าจะเป็น ใบมะม่วงหิมพานต์นะครับหรือว่า อ่าพวกใบแมงลัก มะเขือ ส่วนใหญ่นะครับจะเน้นผักกับน้ำพริกนะครับร้านไหนไม่มีผักน้ำพริก ไม่ใช่ข้าวแกงใต้ของแท้แน่นอนครับร้านนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ผักน้ำพริกฟรีน้ำดื่มบริการตัวเองฟรีครับเพื่อนๆนี่ครับแล้ว
ผัดบวบ
พะโล้แบบชาวใต้นะครับหมูชิ้นใหญ่มาก เป็นหมูสามชั้นนะครับก้อนใหญ่ๆเลยครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นตับผัก กระเทียมนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตับชิ้นใหญ่ๆหนาๆหน่อไม้ ผัดเผ็ดนะครับเพื่อนๆและขาดไม่ได้เลยนะครับร้านชาวใต้นะครับก็จะมี แกงส้ม แกงส้มปลากระพงหน่อไม้นะครับเพื่อนๆและนี่ครับ ปลากรอบ ทั้งปลาสลิด ปลากระพง ปลาดุกนะครับหรือว่าจะเป็น ปลาทู นี่ครับและที่เมนูโปรดผมเลยนะครับคือเนี่ยครับปลาตะเพียน ปลาตะเพียนกับปลาสร้อยตัวเล็กๆนะครับเพื่อนๆกรอบอร่อยร้านนี้ทอดได้ดีมากๆนะครับเพื่อนๆกรอบอร่อยมากกินได้ยันก้างเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ ถ้าตัวใหญ่ก็ตัวละสิบบาทนะครับแต่ถ้าตัวเล็กเขาขายถุงละสี่สิบนะครับมีเยอะมากๆเกือบยี่สิบตัวครับเพื่อนๆทอดหอมอร่อย หมดไวมากครับเมนูนี้ เป็นเมนูเด็ดเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ เหลือสองถุง ก็ นี่ขนาดช่วงเช้านะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่เมนูพิเศษนะครับหมดประมาณ เก้าโมงสิบโมงเนี่ยหมดแล้วนะครับร้านเขาขายแต่เช้าครับเพื่อนๆและลูกค้าประจำเขาเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อ่าลูกค้าประจำนะครับร้านนี้ก็ ร้านส่วนใหญ่ที่ผมไปทานนะครับจะเป็นแนวนี้แหละครับเพื่อนๆหนักพุงสบายกระเป๋าอิ่มเบาๆนะครับแต่หนักพุงมากนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ผัดเผ็ดปลาดุกกรอบอย่างเด็ดครับเพื่อนๆ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเมนูชาวใต้มีทุกร้าน นี่ครับคั่วกลิ้งนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นแบบสไตล์หมูสับนะครับคั่วแห้งๆนี่ครับคั่วกลิ้งมันต้องคั่วแห้งแบบนี้และกลิ่นหอม เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับพริกแกงใต้นี่คือแบบเผ็ดสะดุ้งนะครับเพื่อนๆนี่ขนาดผัดพริกแกงปลาดุกนะครับปลาดุกนี่คือกรอบจริงครับเพื่อนๆแล้วก็พริกแกงหอม นี่ครับมาดูคั่วกลิ้งครับเพื่อนๆแห้งๆแบบนี้ ราดมาเยอะแบบนี้นะครับสี่สิบบาทเท่านั้นเอง และข้าวสวยนะครับของแบบชาวใต้อะเขาจะแบบ เป็นเม็ดร่วนๆนะครับแล้วก็เวลาเคี้ยวมันจะหนึบๆเหมือนข้าวเหนียว อร่อย นี่ครับเพื่อนๆ คั่วกลิ้งคือแบบ แค่สองคำแรกนะครับเพื่อนๆ ปะเก็นแตกหม้อน้ำระเบิดในทันทีครับเพื่อนๆ และนี่ครับตัวปลาดุกกรอบ กรอบนอกนะครับ แต่เนื้อในยังฉ่ำๆนะครับเพื่อนๆ ชิ้นหนาๆคำโตๆ ทอดได้ดีมากครับ และพริกแกงเขาแบบ เผ็ดจริงๆครับ เผ็ดอร่อย เผ็ดหอม นี่ครับเพื่อนๆ ถือว่าเป็นเมนูที่ขาดไม่ได้เลยร้านชาวใต้เลยนะครับ ทั้งปลาดุกกรอบ คั่วกับพริกนะครับ แล้วก็ตัวคั่วกลิ้ง สำหรับจานนี้นะครับ ก็สั่งมาเป็นซี่โครงหมูผักถั่วนะครับ แล้วก็ผัดบวบ ก็เน้นผักกันบ้างนะครับ จานที่สองแล้ว นี่ครับ บวบผัดกุ้ง สองอย่าง สี่สิบบาท เยอะมาก ทั้งข้าวทั้งกับ ข้าวไม่พอ ขอให้บอก ยินดีตักให้เพิ่มครับ ร้านนี้ เจ๋งจริงๆนะครับ ก็ตักน้ำพริกเพิ่มได้ไม่อั้นนะครับเพื่อนๆ กระเจี๊ยบกรอบอร่อยจริงๆ ร้านนี้ผักสดทุกวันนะครับ เขาเอามาเป็นวันๆนะครับเพื่อนๆ หมดทุกวันทั้งกับข้าวทั้งผักสด น้ำพริกคือหอมๆเผ็ดๆเลยครับ น้ำพริกของชาวใต้เนี่ยคือเสียชื่อไม่ได้เลยนะ ส่วนใหญ่เขาจะทำใช้วัตถุดิบดีๆนะครับเพื่อนๆ เผ็ดอร่อย แล้วก็ปิเคยเขาแบบ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็ยังมีนี่ครับ นี่ครับ ที่สั่งมาตอนแรกนะครับเพื่อนๆ ตัว ซุปเนี่ยแหละครับ ซุป
อื้อฮือ
กระดูกหมูตุ๋นยาจีนถ้วยนี้แค่
ได้ใจ
สี่สิบบาท เยอะมาก ถ้วยใหญ่มาก ถ้าเป็นในเมืองนะครับ มีถ้วยเป็นร้อยครับเพื่อนๆ ตัวกระดูกหมูนะครับ มีประมาณ สี่ถึงห้า อันนะครับ ชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็ เครื่องยาจีนเยอะมาก และกินได้ทุกอย่างนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาจะเคี้ยวเหมือนมันๆนะครับ มีทั้งพุทราจีน รากผักชี แล้วก็โบยเกี้ยนะครับ แล้วก็อะไรนะ เขาเรียกอะไรอะ ตัวเม็ดแดงๆเนี่ยครับ วิตามินซีสูงนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ซี่โครงหมูชิ้นใหญ่ๆให้อย่างเยอะ สี่สิบบาท อิ่มคุ้มมาก นี่ครับ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่กินแล้ว พริกแกงหอมๆ ผัดเผ็ดๆนะครับ คือนี่แหละครับ ผักเหลียงนะครับ ผัดเผ็ด หมูสับผัดเผ็ดผักเหลียงนะครับ แล้วก็ตัว ทอดมันนะครับ ทอดมันก็จะเป็นทอดมันปลากายนะครับ ส่วนใหญ่ หนึบๆ เด้งๆครับ เพื่อนๆ ชิ้นใหญ่ๆ ก็อยู่ที่ชิ้นละห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ ทอดมัน ร้านนี้นะครับ คือถูกอร่อยแน่นอนครับเพื่อนๆ นี่ครับ ดู ซุปถ้วยใหญ่ๆ เครื่องแน่นมากดูครับเพื่อนๆ เครื่องยากินเยอะมาก และน้ำซุป นึ่งแบบนี้นะครับ คือร้อนมากครับเพื่อนๆ โอ้โห ซดแล้วชุ่มคอชื่นใจทานตอนเช้าๆนะหูโล่งเลยครับเพื่อนๆ ซดไปเหงื่อแตกไป เผ็ดพริกไทยนิดๆโคตรดีครับเพื่อนๆนี่ครับ แล้วดูลูกเหนียงให้เยอะมาก สี่สิบบาทได้ขนาดนี้ครับเพื่อนๆก็เป็นรสชาติแบบบ้านๆนะครับ แต่ชัดเจนด้วยตัวพริกแกงนะครับแล้วก็วัตถุดิบนะครับร้านนี้เลือกใช้วัตถุดิบดีๆครับเพื่อนๆอร่อยสะใจมากๆนี่ครับน้ำพริกนะครับไม่พอเติมได้ไม่อั้นครับเพื่อนๆ รสชาติดีมากนี่ครับตามด้วยกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกรอบๆแรกๆผมก็ไม่ชอบนะครับตัวกระเจี๊ยบพอกินไปกินมาเฮ้ยมันกรอบมันอร่อย มันจะออกหวานๆนิดๆนะครับเพื่อนๆและยิ่งมาทานกับน้ำพริกโคตรดีครับเพื่อนๆและสำหรับเพื่อนๆที่อยู่แถวนี้นะครับก็เชิญแวะมาลองลิ้มชิมรสได้นะครับข้าวแกงชาวใต้ข้าวแกงหัวเรือนะครับ ศาลาธรรมศพซอยสามสิบเอ็ดนะครับเปิดขายทุกวันนะครับตั้งแต่ แปดโมงเช้านะครับไปถึงประมาณบ่ายสองโมงนะครับเพื่อนๆนี่ครับอร่อย
เอาผัดบวบครับ
เด็ดสะใจแน่นอนนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ผมทำมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับและสำหรับวันนี้คงต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ